ประเด็นต่อมาเลยแล้วกันนะครับ ไปคุยกับคุณพยัคฆ์น้อยเกี่ยวกับเรื่องวิกฤตกำลังซื้อนะครับ สวัสดีครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
สวัสดีครับ
สรุปว่าตอนนี้ไทยเกิดวิกฤตกำลังซื้อถึงขนาดจะต้องเชิญผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยไปเดินตลาดเลยเหรอครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
คือตอนนี้นะครับหลายคนเนี่ยครับโดยเฉพาะทางกระทรวงการคลังหรือว่าสภาพัฒน์เนี่ยครับก็พูดเข้าหูผมนะครับว่า ตอนนี้มันอยู่ในช่วงของไตรมาสที่1นะครับไตรมาสที่1แต่ว่าดูแล้วเนี่ยสภาพโดยรวมของประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจมันซึมๆนะครับเศรษฐกิจยังซึมๆอยู่เพราะว่า คนไทยเนี่ยไม่มีกำลังซื้อก็เลยเรียกว่าอาจจะเรียกว่าตอนนี้มันถ้าพูดว่าวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันภาพกว้างเหลือเกินนะครับภาพกว้างเศรษฐกิจเนี่ยมันมีหลายมิตินะครับเศรษฐกิจเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมีหลายมิติมากตอนนี้ แต่มิติที่เห็นผลที่สุดในตอนนี้ที่สุดก็คือวิกฤตเรื่องกำลังซื้อคนไม่มีกำลังซื้อนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า เราเป็นหนี้ครัวเรือนสะสมกันมาเนี่ย ตอนนี้ 16.2 ล้านล้านบาทนะครับ 16.2 ล้านล้านบาทก็ สาเหตุที่เป็นหนี้เนี่ยเพราะว่า GDP ของเราเนี่ยอัตราการขยายตัวเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ย 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ถึง 2% นะครับไม่ถึง 2% นะครับแล้วก็ โดยเฉพาะปีที่แล้วเนี่ยแค่ 1.9 เองนะครับ GDP แค่ 1.9 แล้วก็ 5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอัตราเงินเฟ้อของประเทศไทยเนี่ย ยังติดลบอยู่นะครับอยู่ในห่วงของติดลบอยู่นะครับเรามองว่าเราเจอปัญหาโควิด -19 เนี่ยมา3 ปีเต็มๆนะครับเราเจอโควิด -19 มา3 ปีเต็มๆพอโควิด -19 คลี่คลายเนี่ยนะครับหลายประเทศเนี่ยเขากระโดดเลยนะครับโตกระโดดเลยนะครับ ไม่ถึงกับกระโดดแต่ว่าแนวโน้มดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นตลาดใหญ่นะครับสหรัฐอเมริกาหรือว่าจีนเนี่ยเศรษฐกิจเขามีแนวโน้มดีขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยธนาคารสหรัฐเนี่ยก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิมนะครับยังไม่ลดดอกเบี้ยนโยบายนะครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยพอสมควรซึ่งเรารอดูสัญญาณของทางอเมริกาทางเฟดนะครับหรือว่าธนาคารสหรัฐว่า เขาจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับถ้าอเมริกาเศรษฐกิจเขาดีๆเนี่ย เศรษฐกิจเขาดีๆเนี่ยเขายังไม่ลดดอกเบี้ยนะครับจีนก็ยังถือว่าดีนะครับแต่ไทยเนี่ยเศรษฐกิจ ไม่ดีนะครับซึมๆนะครับวิกฤตกำลังซื้อเนี่ยมีปัญหานะครับแต่เรายังคงดอกเบี้ยไว้ในอัตราที่สูงเนี่ยครับ เรามีปัญหาแน่นอนนะครับคนทำงานเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหารายได้ใช้หนี้นะครับแล้วก็ช่วงห่างระหว่างดอกเบี้ย เงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยมันห่างกัน 4-5% นะครับ กว่า 4-5% นะครับมันถือว่ามันห่างกันมากนะครับซึ่งดังนั้นจึงเป็นปัญหา เรื่องกำลังซื้อในขณะนี้นะครับ ทุกภาคส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นคนประชาชนทั่วไปคนหาเช้ากินค่ำมนุษย์เงินเดือนไปจนถึงข้าราชการนะครับพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ นายกเนี่ยคุณเศรษฐาเนี่ยก็เลยต้องจัดโครงการแก้หนี้ทั้งหนี้นอกระบบหนี้ในระบบนะครับหนี้นอกระบบก็ เราก็เห็นไปแล้วกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาขับเคลื่อนหนี้ในระบบก็คือตอนนี้เขากำลังช่วยพวกข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ ก็จี้ไปทางสหกรณ์ออมทรัพย์ต่างๆเนี่ย ให้อะไรล่ะปรับโครงสร้างหนี้นะครับลดดอกเบี้ยนะครับถ้าจะหักหนี้จากบัญชีเงินเดือนเนี่ยอย่าหักกันให้มันเหลือน้อยกว่า 30% กันแล้วกันนะครับเหลือให้เขาจับจ่ายใช้สอยกันบ้างนะครับอย่าหักจนเหลือไม่ถึงเงินเดือนไม่ถึง 30% เนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ เรื่องการใช้จ่ายนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือยอดขายรถยนต์นะครับการผลิตรถยนต์เนี่ยของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่า เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยการผลิตรถยนต์ทุกประเภทเนี่ย มีแค่ 142,000 กว่าคันนะครับลดลงจากมกราปี 66 เนี่ยถึง 12% นะครับแล้วก็ที่น่าห่วงมากคือยอด การผลิตรถปิกอัพเนี่ยนะครับยอดผลิตรถปิกอัพเนี่ยเพื่อจำหน่ายในประเทศเนี่ยลดลง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้มันเป็นตัวเลขเป็นสถานการณ์ที่น่าห่วงทีเดียวนะครับพอรถปิกอัพเนี่ยใช้กันทั่วไปนะครับเกษตรกรอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ซื้อรถปิกอัพกันนะครับเป็นรถเพื่อการพาณิชย์แต่พูดตรงๆนะครับ แล้ว บริษัทประมูลรถรายใหญ่นะครับแถวแถวปทุมเนี่ยเขาก็พูดมาตั้งแต่ต้นปีแล้วว่า ปกติเนี่ยแต่ละปีเนี่ยมันจะมีรถเข้า รถที่ถูกยึดเข้ามาลานประมูลเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยครับ 150,000 ถึง 180,000 คันนะครับแต่ว่าปลายปี 66 เนี่ยมันยึดเข้าลานประมูลเนี่ย 250,000 ถึง 300,000 คันนะครับอันนี้เป็นเรื่องอะไรที่สะท้อนได้ดีว่าเฮ้ยคนมันไม่มีกำลังซื้อจริงๆนะครับแล้วก็ผ่อนไม่ไหวนะครับผ่อนไม่ไหวแล้วก็ถูกยึดรถนะครับ เรื่องบ้านบ้างกันละกันนะครับตอนนี้มีปัญหาการผ่อนชำระเรื่องบ้านพอสมควรนะครับโดยเฉพาะเรื่องบ้านที่ราคา ต่ำกว่า5ล้านบาทนะครับ5ล้านบาทต่ำกว่า5ล้านบาทเนี่ย ธุรกิจอสังหาเขามีความเป็นห่วงกันมากนะครับก็รวมไปถึงการคนที่จะขอกู้นะครับกู้ซื้อบ้านซื้อคอนโดนะครับบ้านหลังหรือว่าคอนโดหลังนึงไม่ถึง3ล้านบาทเนี่ยอาจจะถูกปฏิเสธ สินเชื่อเพิ่มขึ้น 6-70% นะครับอันนี้คือข้อมูลเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับและตอนนี้เนี่ยกำลังลามไปถึงคนที่ซื้อบ้านในราคาไม่เกิน5ล้านบาทนะครับก็จะถูกเข้มงวดในเรื่องการปล่อยกู้มากขึ้นก็หมายถึงว่าคนที่จะซื้อบ้านในเรทราคาประมาณ5ล้านบาทเนี่ยจะกู้ผ่านยากขึ้นอันนะครับอันนี้คือสะท้อนว่า คนไทยเนี่ย กำลังเจอวิกฤตกำลังซื้อนะครับกำลังเจอวิกฤตกำลังซื้อจริงๆคือไม่มีแรงซื้อไม่มีกำลังซื้อเศรษฐกิจมันก็เลยซึมๆนะครับไตรมาสแรกเนี่ย มีนาเนี่ยกำลังจะหมดแล้วเนี่ยตอนนี้หลายสำนัก นะครับ ทางธุรกิจทางเศรษฐศาสตร์เนี่ย เริ่มมีการปรับลด GDP ประเทศไทยแล้วนะครับจากที่คาดการณ์ว่า GDP ปี 67 เนี่ยจะโต 2.6 ไปถึง 3% เนี่ย ตอนนี้ลดลงมาเหลือประมาณเหลือ 2.3 แล้วนะครับยังไม่หมดไตรมาสแรกเลยนะครับเริ่มปรับลดตัวเลข GDP กันแล้วนะครับอันนี้สถานการณ์จึงน่าห่วงมากนะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยไม่มีกำลังซื้อนะครับดังนั้นเขาก็บอกว่าถ้าระหว่างที่ยังรองบประมาณปี 67 เนี่ยแล้วยังไม่มีเม็ดเงินอะไรไปใส่มือชาวบ้านเนี่ยไปกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะซึมๆแบบนี้จะลำบากไปถึงไตรมาส 2 นะครับ ผมก็เลยสรุปว่าก็ต้องให้ผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยลองไปเดินถามชาวบ้านไปเดินถามพ่อค้าแม่ค้านะครับตามตลาดสดไปเดินต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ไปถามนะครับในภาวะดอกเบี้ยสูงแบบนี้นะครับเราคงดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ย 2.5 สูงแบบนี้นะครับ ไปดูสภาพการค้าขายในต่างจังหวัดเนี่ยท่านจะรู้ว่าคนเนี่ยไม่มีกำลังซื้อจริงๆเงียบเหงาซบเซานะครับเดี๋ยวคอยดูสงกรานต์อีกทีว่าชาวบ้านเนี่ยจะมีเงินไปซื้อจะมีการจับจ่ายใช้สอยคึกคักไหมนะครับเพราะปกติสงกรานต์เนี่ยคนต้องกินต้องเที่ยวต้องใช้นะครับหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรต่างๆเนี่ยลูกหลานทำงานกลับจากกรุงเทพกลับไปบ้านเนี่ย ต้องดูว่ามันจะคึกคักขนาดไหนนะครับช่วงสงกรานต์เนี่ยครับก็ต้องรอดูว่า มันจะคึกคักขนาดไหนนะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่ ผมพอจะทราบข้อมูลนะครับตอนนี้รัฐบาลเนี่ยเขาก็พยายามที่จะกระตุ้นเรื่องไอ้ดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับ ไอ้จากความล่าช้าของงบประมาณปี 67 แล้วมันก็จะใกล้เข้าสู่ 68 แล้วเนี่ยตอนนี้ ผมได้ข่าวว่าเขากำลังรวบรวมเงินนะครับได้ประมาณสัก 400,000 กว่าล้านบาทนะครับ
อืม
จากที่ต้องกู้โครงการดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ดีว่าอาจจะไม่ต้องกู้ก็ได้นะครับเขารวบรวมได้แล้วประมาณ400,000 ล้านบาทนะครับตัดตรงโน้นนิดตรงนี้หน่อยนะครับแล้วก็ไอ้งบ67ที่มาล่าช้าแล้วเหลืออีกไม่กี่เดือนเนี่ยมันจะถึงงบประมาณปี68แล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีน่าสนใจว่าอาจจะไม่ต้องกู้มาใช้นะครับ ไอโครงการดิจิตอลวอลเล็ตก็เป็นไปได้และตอนนี้เขาสามารถรวบรวมได้ประมาณ 400,000 ล้านบาทแล้วนะครับก็จากที่ต้องใช้เนี่ยประมาณ 500,000 กว่าล้านก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยถ้าแจกจริงๆสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ต้องกู้เลยก็ได้นะครับเพราะว่างบ67ล่าช้างบ68ก็กำลังจะมาอีกก็อาจจะตัดโน่นตัดนี่นิดๆหน่อยๆนะครับมารวมกันได้เนี่ย ประมาณ 400,000 กว่าล้านนะครับเพื่อมาโปะตรงนี้ไม่งั้นเช่นนั้นเนี่ยเราปล่อยให้คนไทยเนี่ยมีเจอวิกฤตกำลังซื้อไปถึงไตรมาส 2เนี่ยไม่ไหวแน่นอนนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ครับ
อืม อ่ะเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าเขาตัดนิดตัดหน่อยสรุปว่าได้400,000 ล้านแล้วเหรอคุณพยัคฆ์น้อยครับ
ครับ ครับล่าสุดเนี่ยผมคุยกันเมื่อวาน 2-3 วันเนี่ยนะครับเขา ได้ถึง 400,000 กว่าล้านแล้วนะครับตัดโน่นนิดนี่หน่อยก็อย่างที่เราทราบเนี่ยตอนนี้งบปี67ยังไม่ออก
อืมอืม
นะครับแล้วถ้าออกเนี่ยมันเหลือใช้กันจริงๆไม่กี่เดือนนะครับกันยาเนี่ย อีกไม่กี่เดือนเองแล้วงบปี68จะมาอีกแล้วนะครับอันเนี้ยยังไงมันก็ไม่ทันอยู่แล้วไปจัดซื้อจัดจ้างโครงการอะไรต่างๆเนี่ยไม่ทันอยู่แล้วนะครับตรงเนี้ยก็อาจจะตัดตรงโน้นตรงนี้มาทำโดยไม่ต้องกู้โดยไม่ต้องเขาเรียกอะไร ไปหารือไปขอสภาให้สภาอนุมัตินะครับไอ้งบที่จะมาใช้ดิจิตอลวอลเล็ตก็อาจจะไม่ต้องกู้แล้วนะครับไม่ต้องเอาเรื่องไปเข้าสภาให้สภาอนุมัติอีกแล้วนะครับก็ตัดตรงโน้นนี้ตรงนี้หน่อยก็ตอนนี้เห็นว่ามีอยู่ในมือแล้วเนี่ยประมาณตัวเลขเนี่ยประมาณ 400,000 กว่าล้านนิดๆครับ
ครับผมขอบคุณคุณพยัคฆ์น้อยมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
เรื่องงบประมาณตอนนี้ก็อภิปรายกันอยู่นะครับ พุธพฤหัสศุกร์พอหลุดจากสภาผู้แทนแล้วเดี๋ยวส่งไปสวต่อน่าจะ ได้ใช้งบกันจริงๆน่าจะประมาณช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับเดี๋ยวรอตามต่อไปแล้วกัน